น้ำปลาเป็ดพะโล้ครับเพื่อนๆหมูพะโล้ครับ เอา เมลอนสีทองลูกละ35 บาทเพื่อนๆ
3 ลูกร้อย
3 ลูกร้อยอ่ะพี่ก็ให้ชิม
ชิม
ผมชิมให้พี่ไม่เป็นไรครับ พี่ก็ให้ชิมนะครับ
ชิมเลย
ปลูกเองอะพี่ ก็อร่อยดีนะครับ
อันนี้ปลูกที่สุโขทัย
ครับ
ปลูกไม่ได้เข้าโดมนะ ปลูกกับพื้นแล้วตั้งค้าง
อ๋อ
ให้เขา แล้วโยงใช้เชือกโยง
ครับ
มันเลยแบบไม่ได้มันใบลูกเลยไม่ใหญ่ไม่สวยเหมือนกับที่อยู่ในโดมใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าโดมมันจะลูกใหญ่แล้วสวย
มันจะเป็นลูกใหญ่ๆสวยๆครับครับ
ใช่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 
เมลอนสีทองนะครับพี่ครับข้าวสำเร็จรูปนะครับกับข้าวถุง เยอะครับที่นี่ครับน่ามาเดินครับ วัดประดู่สาย1นะครับเพื่อนๆฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้านะครับตัวละ20 บาทเสื้อผ้ามือสอง ตัวละ20ครับ ขนมครกพี่เขาน่ากินนะครับ ร้อนๆครับ
ไปทำช่องเหรอครับพี่
ใช่ครับไปทำ YouTube ครับพี่ครับ
ชื่อช่องอะไรอะครับพี่
ชื่อปุ้ยออนทัวร์ครับพี่ปุ้ยออนทัวร์ครับ
ปุ้ยออนทัวร์
ใช่ครับ ว่างๆฝากพี่ไปกด Subscribe ให้หน่อยนะครับครับ น่าทานครับมีแกงครับ กับข้าวสำเร็จ
เอาน้ำเปล่าก่อนนะ
ไก่ย่าง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมครับปี 2568 คลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ตลาดนัดวัดประดู่นะครับพุทธมณฑลสาย1นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ปุ้ยได้มาที่นี่นะครับ วัดประดู่พุทธมณฑลสาย1ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มโซนไหนก่อนนะครับก็เดินดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นี่เครื่องมือช่างครับ ก็ไม่รู้ว่าเขามีกี่โซนนะครับแล้วก็เดินดูเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
แม่สีแดงขายดีนะ จริงๆ
ฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้านะครับตัวละ20 บาทเสื้อผ้ามือสอง ตัวละ20ครับ ก็ไม่รู้ว่าเขามีวันไหนบ้างนะครับก็น่าจะมีทุกวันนะครับ ก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากครับ พี่ครับถามหน่อยตลาดที่นี่เขาเรียกว่าตลาดนัดวัดประดู่ถูกไหมสายหนึ่งครับ
ครับผม ครับผม
เขามีวันไหนบ้างอะพี่
มีทุกวันตอน
อ๋อ
ยามเย็น
ทุกวันยามเย็นนะครับพี่ครับ
ครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ถ้าเป็นข้างนอกก็จะอยู่ที่ 10 โมง 11 โมงเขาก็เริ่มจับจองกันแล้ว
อ๋อ ครับข้างนอกทางโน้นนี่
ไม่คือทางเนี้ย
ทางนี้ใช่ไหมครับ
คือข้างนอกโซนเสื้อผ้าแล้วก็โซนกับข้าวเขาก็เริ่มมา
ครับ ข้างในครับ
10 โมง 11 โมงมั้ง
เดี๋ยวปุ้ยพาเดินชมนะครับขายทุกวันครับถามพี่เขาเรียบร้อยแล้วครับ
แสบ
เสื้อผ้า ของมือสองของใหม่มีหมดครับ มีกระเป๋าด้วย ดีครับพี่ครับ ก็มาเดินเที่ยวได้นะครับพุทธมณฑลสายหนึ่งครับตลาดนัดวัดประดู่ครับ ก็ มันจะมีโซนๆเหมือนที่พี่เขาบอกนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น โซนตลาดนัดข้างในเป็นขายของกินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูครับ อ๋อ มีไส้กรอก
เพื่อนอะไรไปเที่ยวไหมคะ
ไข่ทรงเครื่อง ของกินก็เยอะดีนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวไม่ได้กินผักเป็นตลาด
ของกินก็เยอะดีนะครับที่นี่ครับ ไข่เค็มชายา เขาจะเรียกว่าตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งนะครับซึ่งปุ้ยก็มาเป็นครั้งแรกครับที่นี่ครับ โอ้ส้มตำ ครับ โอ้ มีปลาเผาด้วยเพื่อน โอ้มีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก ไปทางไหนก่อนมีขนมครกด้วย ขอถ่ายหน่อยนะพี่ครับ
ครับเลยครับตามสะดวกครับ
ขนมครกที่เขาน่ากินนะครับ ร้อนๆครับ
ไปทำช่องเหรอครับพี่
ใช่ครับไปทำ YouTube ครับพี่
อ๋อ
ครับ
ชื่อช่องอะไรครับพี่
ชื่อปุ้ยออนทัวร์ครับพี่
ปุ้ย
ปุ้ยออนทัวร์ครับ
ปุ้ยออนทัวร์
ใช่ครับ ว่างๆฝากพี่ไปกด Subscribe ให้หน่อยนะครับครับ ส่วนมากผมไปเดินทางสมุทรสาครนครปฐมสามพรานอย่างนู้นครับ นี่มาครั้งแรกที่นี่ครับ
แล้วพูดอันนี้ได้ไหมครับพี่ ประมาณ4 นาทีครับพี่ ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะครับพี่ครับผม
ครับพี่
เดี๋ยวปุ้ยพามาดูฝั่งนี้ครับเพื่อนๆ โอ้มีปลาเผาด้วยเพื่อน โอ้หอยแมลงภู่กุ้งเผาครับ กล่องละ200 300ครับเพื่อนๆเดี๋ยวปุ้ยพามาดูทางนี้ครับมีข้าวหมากด้วย มีข้าวหลามตัด มีอะไรแหนม
อย่างเงี้ยคุณก็เลย แหนมค่ะแหนม
ครับไปดูทางนี้เอากับข้าวเยอะนะเพื่อนๆ โอ้กับข้าวก็เยอะเนาะ น่าทานครับมีแกงครับ กับข้าวสำเร็จ
เอาน้ำเปล่าก่อนนะ เอาน้ำเปล่าก่อนนะ
ไอ้ที่นี่ปุ้ยก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ โอ้มะม่วงน่าทานนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
มันไม่พอป้า หนูว่าไม่พอมะม่วงมันยังอยู่เต็มร้านเลยแล้วมันสุก
โอ้ กุ้งครับของขายเยอะมากครับที่นี่ครับ เดี๋ยวปุ้ยพามาดูล็อกนี้ครับ อาหารเหนือครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ นี่เป็นอาหารเหนือครับ มีขาหมูด้วยเพื่อน50 60ครับขาหมู
เอารวมให้50ครับ
ราชาขาหมู โอ้กับข้าวครับ เทียบ โอ้นี่มีบะจ่างเพื่อนๆ ก็เป็นตลาดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่นี่ครับตลาด วัดประดู่สาย1ครับเพื่อนๆ เรามีขนมจีนเนี่ย ขาหมูพะโล้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่ามาเดินนะครับของมันขายเยอะดีครับเพื่อนๆ เดินเข้าไปข้างในนะ โอ้ยำขนมจีนครับ ครับ ซื้ออะไร มีแกงหน่อไม้แกงเห็ดครับ ก็มาเดินได้ครับที่นี่ครับตลาดเขาใหญ่ดีครับ เดินจนขาลากครับที่นี่ครับ ปุ้ยก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ ก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยบ้างนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ครับ มีข้าวถ้วย ดูข้าวโพดต้มครับ กองละ25 บาทเอามีข้าวแตนด้วยน้ำแตงโมครับเพื่อน30 บาทข้าวแตนน้ำแตงโมครับ ถุงละ30นะพี่ครับผมครับ ใหม่ๆเลยพี่ก็ทอดหลังร้านเนี่ยครับ ขอบคุณนะครับพี่ครับ เดี๋ยวปุ้ยพามาดูฝั่งนี้เพื่อน ก็ของขายเยอะมากครับ ไก่ย่างครับ อันนี้อะไรเอ่ย กุ้งอบวุ้นเส้นครับกล่องละ50 บาท
เดินไปดูไก่ย่างมาทางนี้
ไปเลย ข้าวโพดสีม่วงๆ ดูไก่ย่างครับ สวัสดีครับพี่
ไก่หมู
ไก่ย่าง น้ำพริกครับ ของขายเขาเยอะมากเลยนี่เป็นโซนๆเป็นล็อกๆครับเพื่อนๆ เป็นตลาดในร่มครับฝนตกก็มาเดินได้ครับไม่ต้องกลัวเปียกครับ โอ้มีแมลงทอดด้วย สวัสดีครับพี่ ครับ โอ้มีหมูพะโล้ครับเพื่อน ขอบคุณครับพี่ครับ
เปี๊ยะสดจ้าแวะดูก่อนได้นะจ๊ะไส้แน่นๆเลยนะจ๊ะ
ครับเอาหมูสะเต๊ะครับ
10 ไม้ 70 15 ไม้ 100ค่ะ
15 ไม้ 100 10 ไม้ 70นะครับพี่ครับ ขอดูหน่อยพี่
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับครับผม
ค่ะ
ปอเปี๊ยะสดไหมคะ
ผัดปลา หมูกรอบเอาหมูกรอบ
ใส่แล้วจ้า เอาอีกไหมจ๊ะ ได้ค่ะ เปี๊ยะสดแน่นๆเลยจ้า หอมสดหอมใหม่เลยจ้าพี่เปี๊ยะสดนะคะ เปี๊ยะสดไหมคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่ามาเดินนะครับเพื่อนๆ ลำไยครับมะม่วง
เปี๊ยะสดจ้า เปี๊ยะสดไหมคะไส้แน่นๆเลยนะจ๊ะ
ก็เป็นตลาดที่ใหญ่ตลาดหนึ่งนะครับเพื่อน
เจ้าทุเรียน
ๆก็น่ามาเดินนะครับที่นี่ครับ เป็นล็อกๆครับแล้วก็สะอาดด้วยครับ ไก่ต้มครับ ไก่ต้มน้ำปลาเป็ดพะโล้ครับเพื่อนๆหมูพะโล้ครับ
ลุกดีคะพี่
ของขายเขาเยอะมากเลยครับ มีปลาเผาครับ โอ้ ไก่ย่างครับ 40-60 บาทครับ ของกินเยอะ แล้วหน้ามาเดินเลยครับที่จอดรถก็กว้างครับที่นี่ครับ
ปิดหน้าปิดตาใครจะจำไม่ได้
อันนี้เป็นอะไรอ่ะผักไฮโดรโปนิก
ซื้อเยอะซื้อน้อย
อ๋อ
ไม่มีคอสแดงวันนี้คอสเขียวหมดเอามาเยอะไม่ได้หรอก
จ้าชิมก่อนได้นะจ๊ะพี่จ๋า
เหลือกับตัวเองอะเข้าตู้เย็นมันไม่เป็นไร
ก่อนได้นะ พี่จ๋าชิมก่อนไหม ชิมก่อนได้นะจ๊ะเมลอน
โอ้ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อเมลอนสีทองเนาะ
จ้า เมลอนสีทองไหมชิมก่อนอ่ะมาชิมก่อน
เอา เมลอนสีทองลูกละ35 บาทเพื่อนๆ
3 ลูกร้อย
3 ลูกร้อยอ่ะพี่ก็ให้ชิม
ชิม
ผมชิมให้พี่ไม่เป็นไรครับ พี่ก็ให้ชิมนะครับ
ชิมเลย
ปลูกเองอะพี่ ก็อร่อยดีนะครับ
อันนี้ปลูกที่สุโขทัย
ครับ
ปลูกไม่ได้เข้าโดมนะ ปลูกกับพื้นแล้วตั้งค้าง
อ๋อ
ให้เขา แล้วโยงใช้เชือกโยง
ครับ
มันเลยแบบไม่ได้มันไม่ลูกเลยไม่ใหญ่ไม่สวยเหมือนกับที่อยู่ในโดมใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าโดมมันจะลูกใหญ่แล้วสวย
มันจะเป็นลูกใหญ่ๆสวยๆครับครับ
ใช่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 
เมลอนสีทองนะครับพี่ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมเดินดูก่อนพี่
ได้เอาเลยจ้ะ
ครับ ขอบคุณครับครับผม
ชิมไหมเนาะชิมป่ะชิมก่อนได้
ก็เป็นตลาดหนึ่งที่น่ามาเดินนะครับพี่ผมขอทิ้งหน่อยนะ
ได้ทิ้งได้เลย
ขอบคุณครับครับ กับข้าวสำเร็จรูปนะครับกับข้าวถุง เยอะครับที่นี่ครับน่ามาเดินครับ วัดประดู่สายหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วครับ
มัน
ก็เป็นบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ ตลาดนัดวัดประดู่พุทธมณฑลสายหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งเสื้อผ้ามือสองกันหน่อยป่ะ
ออกกำลังกายเบาๆ
อันนี้อะไรกางเกงช้างนะ ตัวละ100
ดูมะม่วงด้วย
อ๋อ มาดูทางนี้ก่อนมา เอ้า มาเอานึกว่าใคร เป็นไงสบายดี
อะไรนะพี่โก้เลย โต๊ะ 800พี่
อ๋อ ไปทุกที่เหมือนกันนะ
ครับ
ครับแล้ว กลับกี่โมงเนี่ย
6 โมงวันทุ่มหนึ่งอะพี่
นะ
ครับ
ดีไหม
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะไปนะขายดีๆครับสวัสดีครับครับผม
ครับ
โอ้มีตัดผมด้วยเพื่อนๆลมโชยแฮร์คัทครับ
พูดมาหลายปีมาขายที่ละ 150 100 50 บาท